วันนี้ถูกทั้งบนถูกทั้งล่าง
ฝันแม่นยังไงคะ
โลกอะไรออกแล้วเหรอ
ออกแล้วเจ็ดห้าเจ็ด
ฝันว่า แปดห้าสองสองห้าแปด
เออช่าง
ช่างตูนตัดเล่นบนล่างเต็มเต็ม
โดนเต็มเต็ม
เออ
สูตรอาจารย์
ผมนี่ฝันแม่นเนาะฝันว่าช่างตูนรวยมาก
สูตรอาจารย์ปู่ก็มาเต็มเต็มห้าแปดแปดห้า
ก็โดนเต็มเต็ม
ข้างบนให้วิ่งห้ากับวิ่งเจ็ดโอ
มันออ้กอะไรทั้งสองอัน
ยสุดๆครับ อ๋อแล้วแก
อืมนี่นะคะ
ให้แกไปอยู่ไหนนะ
รถไฟฟ้าเขาเป็นอย่างนี้
นี่แหละเป็นประเด็นมากเลย
บางบางทีก็ผมนอนร้องไห้
อืม
ตะโคอย่าเพิ่งโทร
นอนร้องไห้ทุกวัน
เออโทรศัพท์เขาเป็นอะไรกันมั้ง
โทรศัพท์โทรศัพท์โค
ทำไมถึงนอนร้องไห้ทำไมไม่นอนร้องเพลง
คิด
ฮะ
คิดเขาไม่ให้อยู่บ้านแล้วไงแก
อ๋อเขาให้อยู่อยู่หรอ
อ๋อ
คิด
เขายังไม่ให้ไปไหนหรอก
คิด ผมคิดในใจว่า เอ๊ะถ้าให้ผมตายก่อนว่าให้
เอามันออกจาก
นั่นเลย
ผมขายรถขายบ้านนะ
ให้ขายเนาะ
ครับ
รายการฝันที่เป็นจริงอีกนะ
ยิ่งกว่าฝันที่เป็นจริงครับ
โอ้ยถ้าไม่ได้มาวันนั้นน่ะไม่ได้เลยนะ
อ้าว สายบุญ
คิดปุ๊บ
นี่เห็นไหม
อ้าว
อัน
ชาร์จ
ช่าง
นี้ไอโฟน
ชาร์จแบบ
ตูนเจ็ด
นะแถมไอโฟนด้วยเหรอ
แถมที่ชาร์จ
อ๋อนึกว่าไอโฟน
ที่ชาร์จที่ชาร์จ
อืมเอา
แต่ว่าโทรหาสาวบอก
อืม
คนนี้ฝัน
เจ็ดแล้วก็
วิ่งห้ากับวิ่งเจ็ดเนาะเห็นไหม
แปดห้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
confirm confirm
confirm หน่อยวิ่งห้ากับวิ่งเจ็ดเนาะเขินนะ
confirm ของสุดท้าย
คนบ้าเมื่อเช้า
เอาแต่ป้าก็ฝันได้นะจะจบ
ไอ้น้องนั่นน่ะมันจะฆ่าตัวตายเมื่อเช้าอ่ะ
นะ
ฝันเห็นจบไง
เห็นเห็นจอบก็คือเลขเจ็ด
จบก็เจ็ด
เจ็ดมาอย่างเดียว
แล้ว ใช่
เพราะแต่ว่าก็ให้เลขเจ็ดเออ
อืม
มันก็ให้เล่นเจ็ดงวดนี้นะ
เราก็ฝันเจ็ดสอง
confirm confirm นี่ครับ
เขาว่างั้นเนี่ย
ไหนคะ confirm
เอานะมาทางนี้ว่ะออกมาจะได้ลองขับตรงนี้
อือหือ
เออ
สูตร
confirm
ลองขับไปดูแต่นั่งไม่ได้นะ
อาจารย์ปู่นะครับ
อือหือ
ห้าแปดเข้าล่างนะครับ
บอกแล้ว
แล้วก็ตัววิ่งนะครับเด่นนะครับห้ากับเจ็ดนะครับมาเต็มเต็มนะครับ
อืมมาเต็มเต็มนะเอาช่างตูนเอา
อืมพี่โจบอกแล้วว่าช่างตูนจะรวยมาก
ฝันว่าช่างตูนจะรวยมาก
มันตูนรวยจริงๆ
ตกลงถูกคนเดียวบอกมาทั้งหมดเนี่ย
เต็มเต็ม
นั่น
ให้ขนองศักดิ์เปิด
เปิดตรง
อ่ะ
เอง
ไหน
เราเปิดสิ
อันนี้เปิดปุ่มตรงนี้นี่กดปุ่มตรงนี้แอนแอนแทนแทนแท
อ่ะเรากด เออ
น
แดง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 
กดตรงนี้ อ่านี่อันนี้
欢迎使用智能电动轮椅车。
อ้าว
เออแต่ภาษาญี่ปุ่นถ้าอยู่
อันนี้อันนี้คือสถานะอ่ะดูนะ
ตาเกาหลี
ครับ
อันนี้คือเปิด
อืม
อันนี้คือแตร
เออ
เออ
ผู้โดยสารโปรดทราบผู้โดยสารโปรดทราบ
นั่น ที่นี่สถานีเขมร
พร้อมที่จะเดินทางหรือยัง
ที่นี่สถานี
เขมร
อำเภอเมืองสุรินทร์
ที่นี่สถานี SURINTV
สุรินทร์ SURINTV
ที่นี่สถานีSURINTV พร้อมที่จะไปหรือยังอันนี้ถ้าเราอยากจะบวกเสียง
二档、三、四、五档。
ช่วยผมหน่อยครับช่วยผมหน่อยครับอันนี้เวลา ฉุกเฉิน
อ่า
อืม
ครับ อ้าว
อ้าวฉุกเฉินใช้ไม่ได้
อ้าวอ้าว
ไม่รู้ยังไง
<laughs> ไม่เรากดอาจจะไม่ถูกก็ได้
ไม่รู้ยังไง
อันนี้ละ
กดแค่นั้นแหละเอาขับขับเคลื่อนมา
อันนี้อะไรนี่
เอาอันนี้ครับ
อ๋อนี่นี่ครับอ๋อนี่นี่
อ่าอันนี้ครับเอา
อ่าใส่เกียร์
ขับมา
เกียร์เกียร์เกียร์
ไม่ถึง
อาเกียร์
เดิน
เกียร์เดินหน้า
เดินหน้าไปทางนี้
เรามาลุ้นโอ้เบรกด้วย
อ่า อันนี้ถอยหลัง
เออเบรกเบรก
อันนี้เดินหน้า
เอาไม่ต้องไปยุ่งกับอันนี้ยุ่งกับอันนี้เลยเอ
เออ
เอ
อโอ้
โอ้
ออายุ
เบรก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 
เอ อ
เบรกด้วยนะ
เอาถอยต้องถอยหลังเนี่ยถอยหลังถอยหลัง
ถอยหลัง
ดูข้างหลังด้วยนะดูรถข้าง
มาข้างหลัง
ดูหลังด้วย
หลังด้วยดูรถข้างหลังด้วย
ดูข้างหลังด้วย
ดูหลังดูรถหลังดูอะไรด้วย
อ่ะดูด้วยอ่ะหยุด
เอาเบรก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 
เบรก
อ่ะถ้าเลี้ยวถ้าเลี้ยวเลี้ยวยังไงล่ะทีนี้
อ่ะเลี้ยวยังไง
เอาเลี้ยวเอาไปมุมกว้างมุมกว้าง
เออถ้าเลี้ยวเลี้ยว
มันยากอะครับ
กลาง
เออ
ยิ้มหล่อๆด้วย
โอ้วันนี้ขอบคุณ สายบุญสุรินทร์ทีวีทุกท่านทุกคนนะที่ร่วมกันบริจาคคนละเล็กคนละน้อย
ครับ
ภายในและเวลาหนึ่งวันครับ
ครับ
โอ้โหเสกได้เลยครับ
ค่ะ
ครับ
อือหือ
เป็นรถเข็นไฟฟ้ามูลค่า
สุดยอด
หนึ่งหมื่นสามพัน บาทครับ
โอ้ครับ
โอ้
ร่วมแรง
เป็นของขวัญ
สุดยอด
ร่วมใจเป็นของขวัญ
ปีใหม่
ปีใหม่
ของขวัญปีใหม่นี้ก็ให้
ของขวัญ New Year
Happy New Year
เย้
ให้กับธนกขนอง
เอ๊ะ
ขนมศักดิ์
ศักดิ์เย
เย้
เอ๊
หมายเลขมีหมายเลขด้วยนะ
้ มีหมายเลขด้วย
หมายเลขด้วย
เดินทางนะคะ ไปมอบเก้าอี้วีลแชร์ไฟฟ้าให้คุณขนองศักดิ์ผู้พิการจังหวัดสุรินทร์
ดีใจมากเลยบอกโอ้
รอกว่าวันนั้นเยอะเลย
วันนั้นเขาจำไม่ได้ว่าเป็นพี่โจ้แต่เขาจำเสียงได้อยู
ปลดล็อก
่
นะ
ซื้อแต่เจ็ดสี่สี่
อ่ะ
เป็น
เจ็ด
รู้สึกเป็นยังไง
ยังไงคะ
สวยไหม
ครับสวย
อ่ะสัมภาษณ์ติดไหม
ชอบไหมครับ
ครับ
ฮะ
อ่ะชอบไหม
ชอบครับ
อ่าตัวนี้ตัวนี้มันมีมอเตอร์ด้วยนี่เนาะ
อันนี้มอเตอร์เอาทีนี้
มีไฟฟ้าไงคะนี่
มีไฟฟ้าไหมนี่
ทีนี้เราจะไปนั่งยังไง
ไฟฟ้า
อ่ะ
อ่ะลองทำวิธี
อ่ะดูลองให้เขาช่วยตัวเองนะ
นี่นี่ลองลอง อ่ะโอ้โหย
อ่ะเอารถใหม่
ดูการช่วยตัวเอง
อ่ะดู
เลยครับ
ของเขา
ดูการช่วยตัวเอง
เอารถใหม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอารถไปไปเทียบ
ของ
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องไป
ตรงนั้นไหม
เอาเทียบ
เทียบอย่างนี้
ไปเทียบให้มัน
มาเอาช่างตูนเทียบมาตรงนี้
อ่ะอย่างนี้อ่ะ
ขนาน โอ้โออยากขึ้น
เอาอันอันนี้ขึ้นได้ไหมบ้านได้
อ่ะอย่างนี้ป่ะ
อ๋อ
ขึ้น
โอ้เอาบันไดพับขาเอาพับบันไดขึ้น
เอาบันได
พับบันได
บน
อ๋อพับ
ขึ้น
อ่ะสมมติเอาสมมติอยู่คนเดียว
ก่อน อ่ะ
เอาสมมติอยู่คนเดียว
อ่ะอยู่คนเดียวอ่ะจะทำ
อ่ะ
เอาสมมติว่าอยู่คนเดียวนะ
ยังไง อ่ะอ่ะอ่ะ
อ่ะทำยังไง
อ่ะจับมาเลยจับมาเลยผมจับแล้วไม่ล้มหรอก
อ่า
พี่เอ๊ะคอยดูด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยว มาข้างล่างก่อน
รถเอ็มไหลได้รถ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ
โอ้อยาก้ได้อยาก
อันนี้
มา
ได้
ยางตันนะเนี่ย
ถึงผม
ยังตันไม่
อ้าว
ก่อน
แตก
ตรงแล้ว
มาถึง
โอ้ย
อ้าว
ผมก่อนมาถึงผมก่อน
อ่าไปถึงคุณก่อนอ่ะ
มา ถึงก่อน
อ้
อืม
อ่า
อ่า
าว
อ่ะคอยดูนะ
อ่า
เอานะฮะนะฮะ
อ่าเอาเอาให้ได้
อ่าดูนะ
ดูนะ
นะครับเอา
อ่ะ
เอาให้ได้
เอา
จับข้างหลังหน่อยจับ
คิดว่าตัว
เอา
จ้ะคิด
ใกล้ๆหน่อย
อ่ะหนึ
เอา
ว่าตัวเองอยู่คนเดียว
หนึ่ง
ระวังไหลนะ
นะ
สองคิดว่าตัวเองอยู่คนเดียวนะ
ป้าป้า จับ
อ่ะ
่ะหนึ
เอาช่างตูนล็อก
หน่อย
่ง
หนึ่งสอง
สอง
สอง
สาม
อ่ะ
จับข้างหลังแกหน่อยจับข้างหลังแกหน่อย
โอ้แม่แม่ไปแล้ว
จับข้างหลังหน่อยจับข้างหลังหน่อย
ระวัง เออแกมี
เออ
เอา
กล้ามเนื้อแขนที่แข็งแรง
เอานี่โอ้ได้รถใหม่อ่ะโอ้โ
หนึ่งสอง
เ
เ
หมีแรงเนอะได้รถใหม่อ่ะโอ้โห
ออ
เท่เท่เท่
อ๊
โอ้โหได้รถใหม่
เอา
เอานั่งดีๆก่อนนั่งดีๆก่อนอ่ะ
ขึ้นไปอีก
นะเดี๋ยวขึ้นไปอีกอ่าครับ
เอาทีนี้มีตัวล็อกตูนมีตัวล็อก
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาล็อกยกขาวางให้
อ่ะ
อันนี้เขา
สบาย
อืม
กันไว้ว่ากลัวหล่นสมมติเรา
อ่ะ
เสื้อ
นั่ง
เอาขึ้นมาอีก
เข็มขัดถ้า
เอาเองนั่นแหละ
ให้ดูถนนอย่าดูแต่
จะเลี้ยวซ้ายก็เลี้ยวไปทางนี้เออ
ดูถนนดูถนน
ปุ่มนู้น ถนน
เดี๋ยวแกก็เป็นแล้ว
พอได้ยัง
ต้องค่อยๆกด
พอได้ไหม
เป็นแล้ว
อ๋อเป็นแล้ว
เออ
อ่ะจอด
เป็นแล้ว อ๋อชนยายแอะชนยายแอะ
จอด
อ่า stop
ชนดีแอะ
คนเดียวเนาะเวลาเรามาเราจะชวนหัวเราะอย่างนี้แล้วเขาจะดีใจ
อืม
อืมเขาก็มีความสุขไปเนาะ
จึ๊บแล้วก็จึ๊บเลยนะ
เฮ้ย
เจอยู่คนเดียวเหรอ
ใช่ค่ะ
อยู่คนเดียว
เอา
เอาเลขนี้
เต้าไปไหน
เลขนี้ต้อง
ไม่มี
หลบรถตัวเองด้วยนะน่ะนะ
ไปขึ้นไปขึ้นไป
ไป
โอ้ย
ขึ้นไป
ลบรถตัวเองด้วยนะ
เลย
ขึ้นไปขึ้นไปเออได้ไปขึ้น
ไป
กลัวจะคว่ำเลย
ไปเดินไปอีกเดินไปอีก
อ่ะเลี้ยวลองเลี้ยว
ไปอีก
นี่ปุ่มนี้
ผม
มือก็ไม่มีแรงเลยนะ
อ่าเรียบร้อยอืมเอา
ใช่มือแกไม่ค่อยมีแรง
อืม
เวลาเปิดก็เปิดได้เวลาปิดก็ปิด
เปิด
ปิดที่เดิม
เปิดก็เปิดอย่างนี้
ถ้าเปิดก็จะอันนี้แบ
ต่อหรืออะไร
อ่า
ตเต็ม ไม่ต้องชาร์จ
อืม
นี่ถ้าปิด
ต่อหรือเปล่า
ปิดเออ
อ่า
นะ
ต่อหรือพึ่ง
เออต่อหรือ
ก็ดีไปแต่นี่ก็จะมีพี่พี่เขาแหละส่งมาบ้างเนาะเจ้า
ไม่ใช่ตอนเรามาวันแรกนี่เป็นผู้
ดึงถอยหลัง
เป็นผู้พิการ
พิการ
เป็นผู้พิการอันดับหนึ่งของที่ลำบากอันดับหนึ่ง
อันดับหนึ่ง ที่ลำบากอันดับหนึ่ง ตอนนี้เป็นผู้สบายอันดับ
ตอนนี้
ตอน
หนึ่ง
อันดับหนึ่งอีก
นี้
มาเลย
อ่ะ
เป็นผู้พิการอันดับหนึ่งที่ได้รถ
เบาๆ เอา
เออ
อ่าวีลแชร์แบบ
เอาเดินหน้า
ไฟฟ้า
ไฟฟ้าใช้
เออเอาเลี้ยวมางั้น
เยี่ยม เรียกร้องค่ะ เรียกร้องต้องขอขอบคุณสุรินทร์ทีวีนะคะที่
ขอขอบคุณมากๆค่ะ
ได้มอบ
เดินหน้าไปเอาเข้าลง
ให้กับผู้พิการของเรา เพราะว่าช่วงนี้แกจะลำบากเพราะว่ารถวีลแชร์ของเรามันสูง
เบรก
พังหมด
ค่ะ
จอดค่ะ
ค่ะต้องขอขอบคุณจริง
เออ
ๆ ค่ะที่
ขอบคุณด้วยใจจ้า
อ่าเห็นความสำคัญของผู้พิการในพื้นที่หมู่สิบหกของเราค่ะ
เปลี่ยนเวลามันจะชนแล้วก็หยุดไว้
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ ช่วยเจ็ดสี่
ไปซื้อลาวกับ
เป็นยังไง
ไป
ฮานอย
คะเป็นยังไงคะ
ซื้อลาวกับฮานอย
ไอ้ไอ้น้องนั่นน่ะมันวิ่งให้รถชนมาเช้า
เป็นยังไงคะวันนี้เอาเลิกเยี่ยมได้แล้วค่ะเอาเลิกเยี่ยม
ดีใจไหมดีใจเนาะ
บ้านเลขที่มันหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
เยี่ยม จำไว้ด้วยเก็บเก็บไว้ด้วย
ดีใจมาก
ดีใจไหม
ครับ ดีใจมากครับ
อย่าให้เสียเด้อ
ขอบคุณเขาด้วย
ครับ
ขอบคุณด้วย ขอบคุณ
ขอขอบพระคุณมาก ๆ เลยครับ
ขอบคุณ ขอบคุณมากมากครับ
อืม
อื
ที่ช่วยเหลือผมในครั้งนี้ครับ
ม
ที่ช่วยเหลือผมครั้งนี้
ช่วยเหลือทุก ๆครั้งมาแต่ครั้งนี้ได้รถอย่างดีที่สุดเลย
ค่ะ
ถูกใจไหมถูกใจไหม
ถูกใจไหม
ถูกใจ ถูกใจครับ
โอนไปเลยเอาเอาเลี้ยวเลี้ยวหน่อยเลี้ยวกดเลี้ยวไปทางนู้นเออถ้าเลี้ยวเอาเลี้ยวเอาเลี้ยวเอาเลี้ยว
อ่าทำเหมือนขับ
ที่
อันนี้เลี้ยวเอออันนี้เลี้ยว
รถอ่ะ ค่อยๆไปค่อยๆไป
พอเลี้ยวเอาตรงไว้นี่ตรงตรงตรง
เอาตรงไป
พอตรงเรากดตรงเลย
ดูถนนด้วยตาดูถนน
อ่าตรงอ่าไปไปเลยเลี้ยวเลี้ยวไปทางนู้นเลี้ยวไปทางนู้นเออตรงไปตรง
จอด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 
เอาจอดจอดเอาค่อยๆไป
ไป อ่าตรงไปตรงไป
ค่อยๆไป
เดี๋ยวแกก็เป็น
ค่อยๆไปเออค่อยๆกด
เหมือนกับเราหัดขี่รถ
อ่ะ
อ่าเอา
ใหม่อะไร
จอดจอด
จอดเบรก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 
จอดหยุด
เบรก
เออ
เอ อ
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ถอยถอยถอย
ถอยลงมาหน่อยถอย
ตูนหลบตูนหลบ
ดูด้วยนะดูซ้ายขวาด้วยนะ
โอ้ถอย
ถอยมาถอยมา
อ่าดูซ้ายดู
ถอยอ่ะ
ถอยมา
ขวาด้วย
อ่า
ดูซ้ายดูขวาด้วยอ่ะถอยเอาเบรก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 
เอ อ
เบรก
เบรกเออ
เบรกเบรกเบรกเอ
เอาเดินหน้า
อ เอาเดินหน้า ดูถนนด้วย
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวไปทางนู้นเดี๋ยวไปทางนู้นกดไปทางนู้นเดี๋ยว
ดูถนน
อายุด
ทางนู้นกดไปทางนู้น
เบรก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 
เออ
เราต้องให้ฝึกจนชำนาญ
แอบเห็นทีไรร้องไห้ทุก
อืมต้อง
จริง ๆ นี่เอาข้าวสารมาให้
ไม่ยายแอ๊กก็เจอกับตัวด้วยไง เจอแต่ดีอีก
พูด พูดให้ตลกตลกแกก็หัวเราะก็ว่าโอ้ยชอบชอบโยแกนะ
อืม
นี่แต่ทีมงานอสมที่นี่สุดยอด
ค่ะ
จ้ายังไงก็ขอ
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
อ่าตอนนี้สมมติเขาบ้าน
ขอบคุณอ่าสุรินทร์นิวเนาะ
สุรินทร์
ใช่ไหม
จ้าสุริ
ทีวี
สุรินทร์ทีวีค่ะ
ทีวี
ขอขอบคุณด้วยใจค่ะ ขอบคุณมาก ๆ ค่
มาลอง
อ่
ะ
เข้ามาแล้ว
เดี๋ยว
า
พี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้
ไม่เหมือนวันแรกที่เรามา
คุณไก่น้อยใช่ไหม
ไม่ไม่พวก
วันนี้ให้หนูให้คลิปมาตัดให้
พวก
ใครนะ
คลิป เพราะว่าเขามีเครื่องตัด
อ๋อ